เพราะอันคิดว่าเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เนื่องจากเมื่อวานมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวกัน
โอ้โฮ ใช่ค่ะ
เกิดขึ้น
จากทีมทนาย
อ่าแต่ว่าต่อให้มีการแถลงข่าวบางส่วนก็รู้สึกว่าแบบไม่สะใจอ่าเพราะคิดไว้ว่าจะคิดไว้ว่าจะชัดกว่านี้ไง
ค่ะ
ก็พูดไว้เหมือนว่ามีเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตัวย่อมาเต็มนะ
อ่าตัวย่อก็มาเต็มกันนะครับก็เป็นทีมของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับเมื่อวานนี้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับก็มีทนายสองคนออกมาคือทนายณัฐวิทย์และก็ทนายวราชันนะครับใช้เวลากว่าสองชั่วโมงก็มีการพูดเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้สรุปเอาง่ายๆเบื้องต้นคือปฏิเสธ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็มีการแจงเส้นทางทางการเงินเป็นตัวย่อซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าถามว่าอันที่แรงหน่อยก็คงจะเป็นการบอกชื่อย่อที่ดูชัดเจนมาก
ค่ะ จริง
อืมบอกว่าเส้นทางการเงินของเว็บพนันออนไลน์นี้นี่นี่นี่นี้
ๆ ค่ะ
มีการโอนไปถึงนายตำรวจระดับนายพล
ค่ะ
ชื่อย่อตอเต่า
<chuckles>
<laughs> มีภรรยาชื่อย่อกอไก่
อย่างเงี้ย คือแบบ อันนี้บอกมาเลยนะ ก็ยัง
พี่สาวจอจานเอาเอาถ้าสามอันนี้ล็อกออกมาแล้วอ่ะ
ค่ะ
ก็คือหมายถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์
ค่ะ ผบตร
ที่มีภรรยาชื่อคุณไก่
ค่ะ
และพี่สาวชื่อจิอะไรสักอย่างหนึ่งขออภัยจิระนันจิรพันธ์อะไรสักอย่างผมถ้าขอขอกลับขออภัยนะครับแต่ประมาณนี้แหละนะฮะคือมันฟังดูชัดเจนมากนะครับทันทีหลังจากนั้นปั๊บไม่สักระดับชั่วโมงสองชั่วโมงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผบตรก็ออกมาบอกว่างั้นก็เอาหลักฐานออกมาเลย
เปิดชื่อเลย
แล้วเปิดชื่อเลยอย่าส่งชื่อย่อสินะครับก็ทางทางฝั่งของฝ่ายกฎหมายของบิ๊กโจ๊กเองก็จะนำหลักฐานทั้งหมดไปยื่นให้หลายส่วนมากบอกจะให้นายกรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เพราะกลัวไม่ได้รับ
ปปช
กลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
ใช่ใช่ก็คือให้ให้ให้หลายหลายส่วนนะฮะ
ค่ะ
ดี เอส ไอ แล้วก็รู้สึกว่าสำนักผู้ตรวจราชการแผ่นดิน
ค่ะ
นะครับอ่ะก็หลายส่วนตรงนี้เพื่อที่จะดำเนินการกันต่อไปนะครับแต่เราก็ไม่รู้หรอกฮะว่าจริงๆแล้วหลักฐานมันชัดมากน้อยแค่ไหน
ใช่ใช่ค่ะ แล้วบางกระแสเนี่ย โอ้โฮ โยงไปถึงนี่ค่ะ เส้นทางการเงินไปสู่สื่อมวลชนด้วยนะ
อ่ามีพูดว่าสมาคม
อา ใช่ๆโดนไปด้วย
นักข่าวนักนู่นนักนี่
อะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งสมาคมต่างๆก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่จริงยืนยันแต่จริงๆถ้าพูดถึงเรื่องเส้นทางการเงินมันง่ายมากเลยพี่อ้อย
ใช่ใช่ค่ะ นั่นน่ะสิ
ถ้าคุณ
ค่ะ
มีหลักฐานเส้นทางทางการเงินมันเปลี่ยนไม่ได้
ใช่ค่ะ มันเป็นหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจน
เพราะมันมาจากแบงก์
บางกระแสบอกว่า เส้นทางการเงินนั้นอาจไม่ได้แปลว่าคุณทำผิดร่วมด้วยด้วยซ้ำ คือมันเหมือนกับเงินอันเนี้ยถูกโอนหรือไปซื้อสินค้า หรืออะไรก็ตามให้กับคนคนนั้น
ก็ไม่เป็นไร
ใช่ แต่มันเป็นเส้นทางการเงินดึง เดียวเช่นเดียวกัน
ซึ่งก็อธิบายได้
ใช่ค่ะ เพียงแต่แค่ว่าพอพูดว่าเส้นทางการเงินไปถึงสื่อมวลชนด้วย
อ่า
ยังไงยังไงเราก็ต้อง อา อยู่ในกระบวนการนี้ด้วยหรือเปล่า
อืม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 
นะคะแต่ถ้าบังเอิญว่ามันมีหลักฐานชัดเจนว่า คุณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของเว็บพนันก็บอก
คุณก็อธิบายสิว่าเงินตรงนั้นคืออะไรอย่างเช่น
มาจากไหน
เอาก็ถ้าเงินจากเว็บนี้ซึ่งเป็นเว็บผิดกฎหมายแล้วโอนมาถึงอันนะแล้วมันมีชื่อปูนาคุณผลิตรับผมต้องตอบดิอยู่ดีก็โอนมาให้ผมทำไม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
จ้างพิธีกรหรือเปล่า
เอาถ้าจ้างพิธีกรก็บอกว่าจ้างพิธีกร
อาก็จะได้รู้
ผมก็จะต้องไปแก้ต่างว่าผมไม่ทราบ
ค่ะ
ผมเป็นพิธีกรให้แต่เป็นงานนะอะไรก็ว่ากันไป
งานไหนงานไหนว่าไป
ก็ดูว่าถูกผิดก็ว่ากันไปก็รอคำอธิบายแต่ผมว่าเส้นทางการเงินนี่คือหลักฐานที่ชัดที่สุด
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ และไม่มีหลักฐานชัดเจนอะ คุณเอาไปซื้อข้าวซื้ออะไรก็ตาม อะ ทุกคนก็อยู่ในเส้นทางการเงินนั้น
ครับส่วนหนึ่งซึ่งเขามองก็คือเขามองว่า
ค่ะ
เรากำลังจะต้องมีการ หาผบตรคนใหม่นะครับเพราะว่า
ค่ะ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยกำลังจะหมดวาระแล้วหนึ่งปีและผ่านไปเร็วมาก
อืม ค่ะ ใช่
นะครับก็คือรายชื่อจะออกมาในไม่ช้านี้แล้วล่ะ
ค่ะ
และคิดว่าภายในสิงหาเนี่ยก็จะเห็นการคัดเลือกละว่าจะเป็นใครแต่งตั้งนั่นแหละกันยาก็จะได้ผบตรคนใหม่
ค่ะ ผบตรคนใหม่ ค่ะ
ซึ่งบังเอิญว่าเมื่อก่อนนี้มันเป็นการ เลือกหรือว่าแต่งตั้งตามอาวุโส
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอแต่งตั้งตามอาวุโสอ่ะมันชัดเจนเลยอ่ะสมมตินะว่าคนต่อไปที่จะได้ขึ้นมาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งของ Green Wave
ค่ะ
คือ ดี เจ Green Wave ที่อาวุโสที่สุด
ค่ะ
มันจะจบเลยเข้าใจไหม
มันจะมีหลักเกณฑ์กติกาที่ชัดเจนแน่นอน
ว่าอ๋ออาวุโสอ่ะ
ค่ะ
ถ้าอ่านยังไม่ถึงก็คือจบ
ค่ะ
เข้าใจไหมแคนก็จะไม่ไม่ต้องรู้สึกว่าอ๋อผมไม่ใช่ผมแน่นอน
ด้วยความอาวุโสตรงนั้นยังไม่ถึง อะ
อ่าไม่ใช่ผมแน่นอนแต่บังเอิญสองรอบที่ผ่านมามันมีการเพิ่มเกณฑ์อื่นเข้ามาเช่นวัดความรู้ความสามารถความเหมาะสมและความเชี่ยวชาญงานแต่ปั๊บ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 แล้วก็คนที่ขึ้นมาก็ไม่ได้ขึ้นมาด้วยอาวุโสสูงสุด
ค่ะ อาใช่ ค่ะ ค่ะใช่ๆ
นะครับซึ่งผมไม่ได้บอกว่าผมเห็นด้วยนะ
ค่ะ
ผมไม่ถ้าถามอ่านอ่านก็รู้สึกว่า ไม่เห็นจำเป็นต้องเอาคนอาวุโสสูงสุดเลย
ใช่ค่ะ มันก็มีอันอื่นมาแต่อย่างที่บอกค่ะว่า
อืมอืม
มันก็มีระบบระเบียบของแวดวงของตำรวจอะ
อืม
พูดจริง ๆ ค่ะ
แต่พอมันไม่ได้เอาคนอาวุโสสูงสุดปุ๊บสมมุติว่ามีหกคนทุกคนมีความหวังหมดเลย
ใช่ค่ะ
มันก็มองได้ว่านี่คือเกมทำให้
ดิสเครดิต บางคนหรือเปล่า
ให้ดูว่าไม่มีความเหมาะสมเพื่อ
เพื่อทำให้คะแนนตก
เพื่อและเพิ่มโอกาสให้ฉันหรือเปล่าก็แล้วกันนะฮะเป็นต้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่มาฝุ่นตลบเอาในช่วงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อะ ใช่ค่ะ
ครับผม
นะคะ อะ ก็ต้องลองดูค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เวลาที่มันมีข่าวอะไรแบบนี้ออกมา บางกระแสเขาบอกว่า มันไม่ใช่แค่ ดิสเครดิต แวดวงตำรวจ แต่มัน ดิสเครดิต ของเรื่องของความยุติธรรมที่เกิดขึ้นในบ้านเราด้วย
อืม
ค่ะ
ครับผมซึ่งบังเอิญว่ากระบวนการยุติธรรมทั้งหมดของประเทศ
ค่ะ
เริ่มต้นขึ้นที่ตำรวจ
ตำรวจ ใช่ค่ะ
เพราะเริ่มต้นที่กระบวนการสอบสวนสืบสวน
ใช่ค่ะ
อืม พอกระบวนการนี้เองมีปัญหา
ค่ะ
เราเลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง
อืม
ครับผม
Green Morning Show.